วันนี้นะคะเรามาอยู่กับ One Day Trip with Fully นั่นเองค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น vlog ครั้งแรกของฟูลี่เลยนะคะ ยังไงฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะ แล้ววันนี้นะคะฟูลี่ก็จะพาทุกคนไปที่จังหวัดสมุทรสาครอำเภอบ้านแพ้วนั่นเองค่ะ เราจะพาทุกคนไปดูวิถีชีวิตของชาวบ้าน แล้วก็การท่องเที่ยวในชุมชนนะคะ และวันนี้เนี่ยเรามาเริ่มกันเดินทางกันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินั่นเองค่ะ เป็นไงคะ งั้นเราไปเจอที่บ้านแพ้วเลยนะ บ๊ายบาย วันนี้เรามาถึงมหาชัยกันแล้วเห็นไหม นี่นะคะถึงมหาชัยกันแล้วเดี๋ยวเราจะต่อไปที่บ้านแพ้วกันนะคะ ไปเจอกันค่ะ บ๊ายบาย นี่นะคะเราก็มาถึงบ้านสวนพาฝันกันแล้วทุกคน เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญพิเศษอีก2คนที่จะมาพาพวกเราเนี่ยชมบ้านสวนพาฝันเพราะเขาเนี่ยคืออะไรคือคนที่อยู่บ้านแพ้วโดยกำเนิดนั่นเองค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเจอเกสรับเชิญพิเศษกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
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 นี่นะคะ คนนี้ก็คือไทเกอร์นะคะไทเกอร์ก็จะเป็นคนที่เป็นเด็กบ้านแพ้วโดยกำเนิดนะคะแล้วก็บอลลี่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะให้ไทเกอร์เนี่ยพาไปดูบ้านสวนพาฝันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
วันนี้นะคะเราก็มาที่บ้านสวนพาฝันนะคะ คืออันดับแรกเลยเนี่ย เราก็มาจอดรถที่วัดหนองสองห้องนะคะแล้วก็
<laughs>
ตอนนี้เราก็ถึงคาเฟ่บ้านสวนพาฝันแล้วนะคะ ทุกคนเป็นไงฟูลี่
สวยอร่อยเล
สวยมากเลยนะบอลลี่สวยมาก
ิศแบบบรรยากาศร่มรื่นป้า
ใช่คือบ้านสวนพาฝันเนี่ยเขาจะมีบริการรับส่งเรือฟรีด้วยไปทั้งไปทั้งกลับเลย ซึ่งเราแค่มาจอดรถที่วัดหนองสองห้องก็มีท่าเรือที่สามารถมาร้านนี้ได้เลย เพราะว่าเขามีรับส่งฟรีใช่ไหมบอลลี่เราจะมา
ใช่นั่งเรือ
เออ
เออ
ฟรีตลอด
มันแปลกใหม่มากเลยนะมันทำให้เราแบบสร้างคอนเทนต์ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มันแปลกใหม่ใช่ แล้วบรรยากาศในร้านคือเป็นสวนมะพร้าวแล้วก็แบบธรรมชาติมากค่ะทุกคนคือแบบรู้สึกเข้ามาแล้วมันร่มรื่นมากค่ะเดี๋ยวเราตัดภาพให้ทุกคนไปดูภาพบรรยากาศร้านว่าเป็นยังไงค่ะทุกคน
ไปดูกันเลยค่ะ
อุ้ยเต็มโต๊ะเลยอ่ะ
อุ้ยรอดแบบอาหารมากันเต็มโต๊ะเลยนะอันเนี้ยไหนยังไงมาเดี๋ยวฉันจะเริ่มแนะนำ signature ของเขา
มีอะไรยังไงยังไง
signature เนี่ยก็คือจะมีชิฟฟ่อนเค้กมะพร้าว
อือหือ
เนี่ยก็คือเป็นเค้กชิฟฟ่อนที่เขาเก็บมะพร้าวมาจากต้นในสวนของเขาเองเลยเนาะ
ใช่ก็ชุมชนบ้านแพ้วเขาเป็นชุมชนมะพร้าวน้ำหอมไง
เออเลิศน่ะเห็นไหมล่ะ
ก็เลยรังสรรค์เป็นเค้กเนี่ย signature แล้วที่ฉันสั่งมาคือเป็นเมนูขายดีของทางร้านเลยคืออะไร
น่ากิน อะไร
โกโก้อลังการหล่อนคือมันจุมากคือมันเยอะแบบมันกินแบบยังไงอะ
โอ้โห สวยเนาะ
ก็คือมันใส่ไอ
โอ้
สวยเนาะ
ติมให้ด้วยนะคะ
ใส่ไอติมมีช็อกโกแลตแล้วก็มีโอริโออ่ะมึงแล้วมันแบบวิปครีมอะไรอย่างเงี้ยมันน่ากินมากเลยตอนนี้เริ่มละลายละอ่ะแล้วยังไงต่อ
อืม และที่สำคัญนะคะที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือพิซซ่า homemade ค่ะทุกคน แล้วต่อมานะคะก็จะเป็นชาพร้าวค่ะที่มีความผสมเอาน้ำมะพร้าวมาแปรรูปเป็นชาขึ้นมาค่ะ
อืม แล้วรู้ไหมว่าอะไรน่ากินมากตอน
ก็จะน่ากินขึ้น
ใช
นี้คือ่ ข้าวอะไรข้าวคอหมูย่างแล้วดูดิแบบมันน่ากินมากแล้วน้ำจิ้มแจ่วอะไรเนี่ย
โอ้โห มันฉ่ำ
อุ้ยเขาจัดจานมา
รส
เกิน
สวย
เกินโอ
อ่ะ
เนาะเอ้อแล้วก็เมนูอันนี้นะคะแบบเป็นเมนูแบบว่านี่แบบอยากกินเองเลยสั่งมาลองนะก็คือเป็นเมนูนมสด
อืม
นมสด
เมนูมะพร้าวนมสดสาคูใช่แบบสาคูก็แบบอาจจะเหมือนผสมอัญชันด้วยนะ
สาคูเออ แล้วคือแบบว่าดูการตกแต่งนะจะมีแบบกล้วยไม้อะไรอย่างเงี้ยคือมันโลดคือแบบบ้านแถวจะมีแบบดงกล้วยไม้ด้วยทุกคนที่แบบ
อืม
เออ
อืมแล้วก็อันนี้นะคะก็แบบว่านี่ก็อยากกินเองเหมือนกันก็สั่งมาอีกแล้วก็คือเป็นปอเปี๊ยะทอดเนาะอืม
ใช่
กรอบนอกนุ่มใน
ใช
ใช่แบบเขา
่
กรอบนอกนุ่มใน
จัดจานมาน่ากินมากจริงๆเออกรอบนอกนุ่มใน
จะกี่กรอบหนู
แล้วทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คืออาหารที่เราสั่งมานะมาบอลลี่กับไทเกอร์เดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันเลยดีกว่าเนอะรสชาติเป็นยังไง
อืม จริงไม่ไหวมันหิวมากตอนเนี้ย
โอเค
ไปเราไปชิมกันเถอะมึง
นี่นะคะเราก็มาอยู่กับคุณแม่เจ้าของร้านนะคะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คุณแม่ดีกว่าค่ะว่า คุณแม่เจ้าของร้านนะคะ คุณแม่ใจดีมาก เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คุณแม่กันนะคะ
ค่ะ
ว่าคุณแม่ชื่ออะไรคะ
ค่ะ ค่ะชื่อพี่คุณทองวันวงศ์ค่ะ
อ๋อค่ะ
คุณแม่วิคุณ
แล้วคุณแม่เนี่ยมีหนูได้ข่าวมาว่าคุณแม่เนี่ยให้ชาวบ้านในที่เนี้ยมีชุมชนในการเพิ่มรายได้ยังไงบ้างคะคุณแม่
กระจายรายได้ตั้งแต่ตรงท่าเรือเลยนะหนูที่หนูจะลงมา
อืม
คือตรงนั้นน่ะโดยปกติเขาไม่ได้มาขายของตลาดนัดเดี๋ยวนี้มันก็มูฟกันมาเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ตรงนั้นก็ขายผักผลไม้ได้ แล้วก็คนที่จะมาช่วยเราเนี่ยเราก็ให้รายได้กับเขาด้วยแล้วก็ส่วนเรือเดี๋ยวเรือลำใหญ่ที่จะมานะคะปกติวิ่งดำเนินแต่วันอย่างเงี้ยเขาจะไม่ได้วิ่งค่ะ จริงๆเรามีเรืออยู่3 ลำด้วยซ้ำแต่เราก็ให้เขามาวิ่งด้วย ถ้าอายุท่านก็มากแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอดีภรรยาท่านก็เสียแล้วแล้วก็คนในพนักงานของเราทั้งหมดเนี่ยก็คือว่าเป็นชาวบ้านที่นี่ล้วนๆเลย
อ๋อ
ชาวบ้านในชุมชนเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็
เป็นการกระจายรายได้ให้ชาวบ้านนะ
ใช่ค่ะแล้วก็พวกพาร์ทไทม์เนี่ยก็คือเป็นเด็กยังต้องการเอาเงินไปใช้ไปเรียนต่อค่ะ
ได้ค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณคุณแม่มากนะคะขอบคุณ
ค่ะค่ะ